หัวข้ออาณาจักรโยนกเชียงแสน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหริญญาดาสากุลเลขที่ 16 นางสาวจินวรารัตยาเลขที่ 17 นางสาวชยาดาท่าโพเลขที่ 21 นางสาวสุภักวิมลสงกล้าหาญเลขที่ 28 และนายอติคุณปานโปเลขที่ 45 ค่ะ หัวข้อที่พวกเราจะศึกษาในวันนี้คือ 1. ประวัติความเป็นมาของอาณาจักรโยนกเชียงแสน 2. ตำนานและหลักฐานที่มาถึงปัจจุบัน 3. แหล่งที่มาค่ะ
1.1 ประวัติความเป็นมา อาณาจักรโยนกเชียงแสนพุทธศตวรรษที่ 12-16 เป็นอาณาจักรเก่าแก่ของชนชาติไทยมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 13 ตั้งอยู่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทย ปัจจุบันคืออำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย โดยพระเจ้าสิงหวัฒน์โอรสของพระเจ้าพีลอโกะได้เป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรโยนกเชียงแสนหรือโยนกนาคนครขึ้นมา นับเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และสง่างาม จนถึงสมัยของพระเจ้าพังคราช จึงตกอยู่ภายใต้อารยธรรมและการปกครองของพวกลอมหรือขอมดำ ในพงศาวดารโยนกได้กล่าวไว้ว่า ได้เกิดชุมชนนครสุวรรณโคมคำ เมืองโยนกนาคนครเชียงแสนและอาณาจักรล้านนาไทยขึ้นบริเวณลุ่มแม่น้ำโขง แม่น้ำกก แม่น้ำอิง และแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน ตั้งแต่สิบสองปันนาลงมาถึงหริภุญชัย จังหวัดลำพูน นั้นได้มีเจ้าผู้ครองนครคนสำคัญ คือ พญาสิงหนวัติ พระเจ้าพังคราช และพระเจ้าพรหม และพระเจ้าเม็งรายมหาราช ครองราชย์ที่เมืองเงินยางเมื่อ พ.ศ. 1808 ครับ
ที่อยู่ถึงปัจจุบัน อาณาจักรโยนกเชียงแสนหรือโยนกนานคร เป็นอาณาจักรเก่าแก่ของชนชาติไทยมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 13 ที่ตั้งปัจจุบันอยู่ทางภาคเหนืออำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ตกอยู่ภายใต้การปกครองของขอมดำ สมัยของพระเจ้าพรหมได้ทำการต่อต้านพวกขอมไม่ยอมส่งส่วย เมื่อขอมยกกองทัพมาปราบปรามก็ได้โจมตีขับไล่กองทัพขอมแตกพ่ายไปส่วนพระเจ้าพรหมได้เสด็จไปสร้างเมืองใหม่ทางใต้โยนกเชียงแสนคือเมืองชัยปราการค่ะ
พระธาตุเจดีย์หลวงใหญ่ที่สุดในเชียงแสน เมื่อสิ้นสมัยพระเจ้าพังคราช พระเจ้าทุกขิตราชก็ได้ขึ้นครองเมืองชัยบุรี และเป็นระยะเวลาที่พวกขอมเริ่มเสื่อมอำนาจลง ต่อมาเมืองโยนกเชียงแสนหรือเมืองชัยบุรี เกิดน้ำท่วมถูกทำลายลงหมด พวกมอญเห็นว่าหากจะเข้าไปบูรณะ ซ่อมแซม ปฏิสังขรณ์เมืองใหม่ จะสิ้นเปลืองเงินทองจำนวนมาก จึงได้พากันยกทัพกลับ เป็นเหตุให้เมืองโยนกเชียงแสนหรือเมืองชัยบุรีนะคะ ขาดกษัตริย์ปกครอง แล้วได้สร้างอาณาจักรใหม่ขึ้น คืออาณาจักรล้านนา ซึ่งต่อมาได้เจริญเติบโตขึ้นเป็นอาณาจักรค่ะ
ในสมัยเชียงแสนนะคะ การแต่งกายถือเป็นอารยธรรมทางวัฒนธรรมนะคะ ที่มีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ โดยผู้หญิงนะคะจะทำทรงผมสูง มีเกล้าผมไว้ตรงกลางค่ะ มีเครื่องประดับศีรษะนะคะ มีรัดเกล้าสวมสร้อยสังวาลค่ะ มีกำไลข้อมือกำไลเท้าใส่ตุ้มหูค่ะ ส่วนผ้านุ่งนะคะจะเป็นผ้าถุงยาวแบบต่ำที่ระดับใต้สะดือค่ะ มีผ้าคาดทิ้งชายยาวนะคะ ใช้ผ้าพกห้อยออกมาด้านหน้านะคะ เป็นแฉก ไม่สวมเสื้อค่ะ แต่มีสไบแพรบางสำหรับรัดอกนะคะ เพื่อให้กระชับกับการทำงาน ผู้ชายนะคะจะทำทรงผมสูง สวมเครื่องประดับศีรษะค่ะ มีสวมกองคอ มีสร้อยสังวาลกำไลข้อมือกำไลเท้าค่ะ นุ่งผ้าสองชายจับจีบลงมาเกือบถึงข้อเท้าค่ะ ด้านหน้าซ่อนผ้าหลายชั้น และชายออกเป็นปีทางด้านข้าง คล้ายชายหวายชายแคงค่ะ มีผ้าขาวม้าเคียนเอว และพาดบ่าไว้ และเมื่ออากาศหนาวนะคะ จะสวมใส่เสื้อแขนยาวกันค่ะ
และ 1.3 นะครับ แหล่งข้อมูลที่มานะครับ จะมีแหล่งข้อมูลของประวัติความเป็นมา หลักฐานและตำนาน การแต่งกาย สามารถเข้าไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามลิงก์นี้เลยนะครับ และพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ